1-1 ได้ หลังรถแดงเอ้ยหลังรถเนี้ย ต้องมี
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
พุ่งช้าลง
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
เจ็ดพับเลยพับไปเลยอย่าไปรอ อย่าไปงกไม้โชว์เท่ต้องพับไปเลยอย่างเงี้ยถูกต้องแล้ว ผมคุ้มมากๆ มิเตอร์เบดเบดนี่มาด้วยกันนะ โอ้โห ไอ้นั่น ผมก็แล้วจากคุณธนเดชบริสุทธิ์ด้วยครับ ชื่อจริงชื่อเล่นชื่อเต็มเรียกหมดเลย เมื่อไหร่เสร็จวะ ผมกดไลค์จากพี่รอนด้วยครับ เย้ที่แตะเครื่องว่ะ ไม่แตะด้วย เย้แก มันสูตรไหนวะเนี่ย เฮ้ย สวัสดีครับมาใหม่ครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ เฮ้ยไม่โดนได้ไง สวัสดีครับ เนี่ยครับผมสวัสดีครับ ถูกจะได้เรียกถูก มาบ่อยๆนะผม ถ้ามาแบบว่าครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยแล้วก็มาทีผมจะจำไม่ค่อยได้ถ้ามาบ่อยจะจำได้ครับ แต่ยากแล้วช็อตนี้ ยังงกอยู่อีกอ่ะ ถ้าพับก็รอดแล้วนะเนี่ย
และหลังจากนี้นะครับผมก็จะเริ่มจับเวลาของน้องเคสเดนสันเนี่ยว่าเขาแอบไปกี่นาทีตั้งแต่ผมเจอตัวที่บ้านเล็กหรือบ้านฟ้าหรือบ้านเหลี่ยมของที่คนอื่นเขาเรียกกันนี่แหละหรือเขาจะช่วยเพื่อนไหมไปดูกันดีกว่า
แล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากดูนะครับก็สามารถกดข้ามไปได้เลยนะครับแป๊บนึงนะ ขอละก่อน มาบ่อยสวัสดีครับมาใหม่ครับทุกวัน ไม่พับซะด้วย <laughs> ไวโนหนึ่งของหกบอกครับนี่ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะพี่เบนซ์ อยากเล่นแอนออนขาปูอ่ะ แต่มันจะไล่ไม่ได้เลยดิ FC เขาไปโน่นเกินไปนะเกินไปนะ ไม่ใช่นะ สวัสดีพี่รอนอีไตได้ครับ เย็นแค่ทำได้ไงเนี่ย ไม่ใช่มันหันแบบมัน smooth เนี่ย ปกติอะหันหน้าเข้าบ้านเล็กมันจะติดหน้าต่างแต่นี่มันไม่ติด ก็เลยดีใจนิดหน่อย เนี่ยปกติมันจะติดอย่างเงี้ย ผมกดไลค์จากพี่รอนด้วยครับ มันมีกุญแจมาปะวะถ้ามันมีกุญแจเนี่ยออกท่อจบแล้ว ถ้ามีกุญแจออกท่อจบเลยนะ <laughs> ใช่แผ่นรองเมาส์800 เมตร <laughs> ไม่ใช่นะ เอ้ย ไม่ใช่แผ่นรองเมาส์800 เมตรนะ ถ้ามันมีกุญแจมันออกได้เลยนะเนี่ยแต่ถ้าเขามีกุญแจจริงๆเขาน่าจะแบบว่าลีลาก่อน แต่นี่น่าจะไม่มีกุญแจหรือเปล่ามีวะแต่ว่าไม่ออก โปรยืดแผ่นรองเมาส์ <laughs> อะไรครับเนี่ย มียืดแผ่นรองเมาส์ด้วยอ่ะ อันนี้เขาจะโดนแทงตายใช่ไหมเนี่ยหรือว่าเขาเปิดไปแล้ว เฮ้ย พุ่งแบบก้มหน้า ไปไหนไม่รู้ พุ่งมั่วๆตัวๆ ไปเรื่อย
นั่นแหละครับก็อย่างที่เห็นนะครับ5นาทีกว่าเลยนะครับกว่าจะเจอตัวเราไปดูทางด้านของเด็กท้ายเกมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง
เฮ้ย 1-1 ได้นะ 1-1 ได้ 1-1 ทีมอะไรทีมอะไร เล่นไปก็แพ้ ไอสัตว์เอ้ยเล่นไปก็แพ้ ผมบอกว่าแอดมาเถอะครับ 1-1 อ่ะเล่นไปก็แพ้ครับว่า อย่าโม้ แข่งไปก็แพ้ ไอ้เหี้ย เด็กหน่อยยังวะ ไอ้สัตว์เอ้ยมันเด็กน้อยจริงๆเลยเด็กน้อยก็โตมึงได้มันร้อนอะไรฮะ กล้าๆหน่อยกล้าๆมันไม่แอดมา ผมบอกให้แอดผมมาแล้วสร้างห้องเลยครับมันไม่แอดมา ไอ้เหี้ยแอดมาดิเพื่อนแอดมาเลยเอาเงียบอ่ะไอ้สัตว์หายไปแล้วบอกเขาแคปลงกลุ่มเลยเจอกันในกลุ่มไม่แคปในกลุ่มหรอกพี่มันเล่นไป ก็ตามที่เห็นเนี่ยดูดีเนี่ยก็ตามที่เห็นเนี่ยก็ตายเล่นไปก็เหมือนเดิม